พลังงานของเดือนกุมภาพันธ์ 2024 สภาสูงของกลุ่มดาวลูกไก่ที่ 7 โดยแดเนียล สแคทัน เราคือสภาสูงของกลุ่มดาว ดาวลูกไก่ที่ 7 และเรายินดีที่จะเสนอถ้อยคำแห่งปัญญาของเราแก่ท่าน เรามีส่วนร่วมอย่างมากกับมนุษยชาติ และเราก็มีส่วนร่วมตั้งแต่เริ่มต้น เรารู้ว่าคุณอยู่ที่ไหนอย่างสั่นสะเทือนในแต่ละช่วงเวลา เพราะความเชื่อมโยงของเรากับเผ่าพันธุ์มนุษย์ และเพราะเราอยู่ในมิติที่ 9 นั่นหมายความว่าเราไม่มีร่างกาย และเราสามารถปรับให้เข้ากับจิตสำนึกอะไรก็ได้ที่เราต้องการ ครั้งหนึ่ง เราเคยมีกายภาพ และมีส่วนร่วมในการเพาะดาวเคราะห์ของคุณโดยสิ่งมีชีวิตทางกายภาพที่อาศัยอยู่บนดาวเคราะห์ดวงนี้ เราไม่ได้บริจาคทุกสิ่งที่อยู่รอบตัวคุณบนโลกนี้ แต่เราได้แบ่งปันอย่างยุติธรรม เราต้องการให้คุณทราบว่าเมื่อคุณเริ่มต้นในเดือนกุมภาพันธ์ คุณสามารถคาดหวังว่าพลังงานกาแล็กซี่จะเข้ามามากมาย พวกมันกำลังเข้ามาเพื่อเตรียมคุณให้พร้อมรับพลังงานอื่นๆอีกมากมาย ติดต่อแล้วพวกเขากำลังเข้ามาเพื่อเตือนคุณว่าคุณมาจากดวงดาว พวกคุณทุกคนมีรากฐานมาจากระบบดาวของเราไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง ดังนั้นเมื่อคุณมองขึ้นไปบนท้องฟ้ายามค่ำคืน และหากคุณสามารถเห็นระบบดาวของเราในท้องฟ้ายามค่ำคืนของคุณ ให้เข้าถึงสิ่งที่เป็นดาวพลีเอเดียนในตัวคุณให้มากขึ้น ด้วยการเปิดใจรับพลังที่เรากำลังส่งมอบ ตอนนี้เราไม่ใช่สิ่งมีชีวิตเพียงกลุ่มเดียวในกาแล็กซี่ที่สวยงามของเราที่แพร่เชื้อสู่มนุษยชาติ ตลอดเดือนกุมภาพันธ์ คุณจะได้รับการเปิดใช้งานและการอัปเกรดที่จะนำ DNA นอกโลกของคุณมาสู่การจัดตำแหน่งและการให้บริการมากขึ้น คุณตั้งใจที่จะรู้จักตัวเองในฐานะสิ่งมีชีวิตทั้งหมด คุณตั้งใจที่จะรู้จักตัวเองในฐานะสิ่งมีชีวิตหลายมิติ คุณตั้งใจที่จะรู้จักตัวเองเป็นกลุ่ม คุณคือจิตวิญญาณของคุณ และตลอดช่วงชีวิตอื่นๆเหล่านี้ ซึ่งจากมุมมองของคุณที่คุณได้ดำเนินชีวิตไปแล้ว ก็เป็นช่วงชีวิตของคุณเช่นกัน และในอีกทางหนึ่งมันไม่ใช่ คุณอยู่ที่นั่นเพื่อใช้ชีวิตนั้น และรับประโยชน์จากการใช้ชีวิตทั้งหมดที่ด้านอื่นๆของคุณกำลังทำอยู่ ดังนั้น คุณไม่เพียงแต่อยู่ที่นั่นเพื่อชำระหนี้กรรมในด้านอื่นๆของคุณเท่านั้น คุณยังอยู่ที่นั่นเพื่อรับประโยชน์จากกรรมดีทั้งหมด ตลอดจนของประทานและความสามารถที่ยอดเยี่ยมทั้งหมดที่คุณได้รับในด้านอื่นๆเหล่านี้ ดังนั้นเดือนกุมภาพันธ์จึงเป็นเรื่องเกี่ยวกับการรวบรวมชิ้นส่วนของคุณกลับมารวมกันมากขึ้นเรื่อยๆ เพื่อที่คุณจะได้รู้จักตัวเองในฐานะที่เป็นตัวตนทั้งหมดของคุณ และคุณสามารถเริ่มดำเนินการได้มากขึ้นเช่นนี้ แน่นอนว่านั่นจะนำจิตสำนึกของคุณมาใกล้บ้านมากขึ้น ใกล้ชิดกับใคร และสิ่งที่คุณเป็นอย่างแท้จริงในฐานะแหล่งพลังงาน และนั่นคือเหตุผลว่าทำไมการติดต่อมนุษย์ต่างดาวเป็นสิ่งสำคัญสำหรับทุกท่าน มันเป็นเครื่องเตือนใจว่า คุณเป็นมากกว่าตัวตนของมนุษย์ที่มีชีวิตอยู่บนโลกนี้มากแค่ไหน เรายังต้องการให้คุณทราบด้วยว่าพวกคุณบางคนที่ได้รับการส่งสัญญาณนี้สามารถคาดหวังประสบการณ์การติดต่อเพิ่มเติมที่คุณต้องการได้ภายในสิ้นเดือนนี้ และหลายๆคนก็สามารถคาดหวังประสบการณ์เหล่านั้นได้ เช่น ประสบการณ์การติดต่อภายในสิ้นปี 2024 เราทุกคนกำลังเริ่มต้นการรวมตัวกันนี้ ซึ่งกำลังเกิดขึ้นทั่วกาแล็กซี่ของเรา และเราทุกคนจะทำหน้าที่ในส่วนของเราเพื่อสนับสนุนมัน และเพื่อให้แน่ใจว่ามันจะเกิดขึ้นด้วยวิธีที่ง่ายและสนุกสนานที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ พวกเราคือสภาสูงของกลุ่มดาวลูกไก่ที่ 7 และพวกเรารักพวกคุณทุกคนมาก และนั่นคือทั้งหมด